ต่อมาในข้อ สิบเก้า เนี่ยเลขานุการสภาท้องถิ่นมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่งมีหน้าที่แจ้งนัดประชุมสภาท้องถิ่นตามคำสั่งของประธานสภาท้องถิ่น วงเล็บสองชี้แจงกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ ประกาศ คำสั่ง หนังสือสั่งการ หรือแนวทางปฏิบัติ ซึ่งเกี่ยวข้องกับกิจการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่อที่ประชุมสภาท้องถิ่น วงเล็บสามช่วยเหลือประธานสภาท้องถิ่นจัดทำระเบียบวาระการประชุมสภาท้องถิ่น วงเล็บสี่เชิญประธานสภาท้องถิ่นชั่วคราวปฏิบัติหน้าที่นะครับ ในวงเล็บห้าจัดทำรายงานการประชุมสภาท้องถิ่น วงเล็บหกจัดเก็บข้อมูลข่าวสารหรือเอกสารของสภาท้องถิ่นแต่จะเปิดเผยได้ก็ต่อเมื่อได้รับอนุญาตจากประธานสภาท้องถิ่น วงเล็บเจ็ดช่วยเหลือประธานสภาท้องถิ่นในการควบคุมการนับคะแนนเสียง วงเล็บแปดช่วยเหลือประธานสภาท้องถิ่นในการรักษาความสงบเรียบร้อยในสภาท้องถิ่น วงเล็บเก้าหน้าที่อื่นตามที่กำหนดไว้ในระเบียบนี้หรือกระทำกิจการอื่นตามที่ประธานสภาท้องถิ่นได้มอบหมายนะครับ สำหรับในการประชุมสภาท้องถิ่นครั้งใดถ้าไม่มีเลขานุการสภาท้องถิ่นหรือมีแต่ไม่อยู่หรืออยู่แต่ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้หรือไม่ยอมปฏิบัติหน้าที่ก็ให้สภาท้องถิ่นเนี่ยเลือกสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือข้าราชการหรือพนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นคนหนึ่งเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการสภาท้องถิ่นเฉพาะในการประชุมคราวนั้นก็ได้นะครับ